เป็นหยังคือนั่งหน้าเศร้าแท้ บ่แม่นคิดนำผู้สาวติ
อยากให้ไปหาอีหลีติ บ่ย้านผิดหวังบ่
เราก็อยากพ้อเนาะ
เรียนจบแล้วบ่ครับ เพิ่งเข้ามหาลัยครับ
เพิ่นก็สิจบวิศวะอีก2 ปีนี่ล่ะลุง
จบปีที่แล้วล่ะครับ
กูละซังมีอันนี้วะ
เข้าไปเล่นในบ้านก่อนบ่ บ่มีคนอยู่ดอก ถ้ายังเล่นโตอยู่ก็แล้วแต่เด้อ
คันบอกว่าฮัก ฝ้ายสิเฮ็ดจั่งใด ฝ้ายอย่า ฝ้ายอย่า ฝ้ายอย่า
เฮ้ย มึงเป็นไผ เฮ้ย มึงเป็นไผ ยิงเด้อ มึงอยากใส่ปิ้นบ่ มึงอยากใส่ปิ้นบ่ บ่แม่น อย่าเข้าไป มึงย้านหยัง มึงย้านหยัง
คนเฮามีเกิดก็ต้องมีดับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา จั่งพระพุทธองค์เพิ่นสอนไว้
ถ้าโตเป็นคนอีสาน ความเป็นหมอลำมันก็ฝังอยู่ในสายเลือด อยู่ในกำพืดโตนั่นล่ะ
คำว่าลูก ข้อยก็ฮักมันทั้งสอง แต่ว่าความจน มันเฮ็ดให้เฮาต้องเลือก
พลอยมีหยังบ่
ขอบใจเด้อ ที่โตคอยเป็นห่วงเฮาตลอดเลย
บ่เดือดร้อนแม่นี่ ฮะ บ่อยากอายคนติ
คนจั่งมันน่ะ ก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่แนวเดียวล่ะวะ คนมันจน อิหยังที่เงินมาง่ายๆ มันก็สิเฮ็ดนั่นตั่ว
ป๊าด เห็นฮอดกรุงเทพฯ
โบลองหันกลับหลังมาแป๊บนึง
แม่นดรีมบ่
เฮาบ่คือในรูปติ
ข้อยฮักเจ้าเด้อ
มึงอย่ามาเก่งใส่กูอยู่นี่เด้อ เปิ้ล มึงออก เดี๋ยวกูจัดการเอง